เมื่อคืนฝนตกค่ะ เย็นมาน้อยหนึ่ง เช้านี้ฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ถ่ายแต่เช้ามืดมองไม่ค่อยเห็นค่ะเพื่อนๆ แต่อากาศดีดีค่ะ มะม่วงตัดยอดออกมันสูงค่ะ แต่ไม่มีลูกให้เก็บสักทีแล้วค่ะ มันสูง อย่าตัดออก พอดีเลยค่ะ ตัดออก ฝนตกมาพอดีเลยค่ะ ก็เลยไม่ร้อน แต่ไม่รู้จะเย็นได้กี่วันค่ะ คงสายๆวันนี้ก็คงร้อนแล้วล่ะค่ะ ถ้าแดดไม่ออก ถ้าแดดไม่ออกอาจจะเย็นเพราะมันครึ้มๆ ถ้าแดดออกมาก็ร้อนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานฝนตกค่ะ เมื่อคืนก็ตกค่ะ ตกทั่งคืนเลยค่ะ พอตอนเช้าก็ชุ่มฉ่ำ เย็นมานิดนึง ยอดม่วง ยอดมะม่วงเยอะแยะไปหมดเลย มีแต่ยอดค่ะ นกน้อยสองตัว มะม่วงมีแต่ยอด ดอกไม่มีค่ะ ออกยอดมาหมดเลย สับปะรดสีสวยสวยค่ะเพื่อนๆ พามาชมสวนยามเช้าค่ะ ยอดวาสนางามงามค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถ่ายภาพที่บ้านเจ้านายนะคะ ยังไม่ได้กลับค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านเจ้านายค่ะ บ้านตัวเองยังไม่ได้กลับค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ